คุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วแจ้งเกิดของพี่ชายของผมคนนี้
นี่
พี่ชาติพี่ชาติ
โอ้ยน่าชาติสิ
เอ้ยเรียกพี่ชาติดีกว่าเขาบอกให้เรียกพี่อย่าเรียกนะ
โอ้ย <laughs> เอายังไงยังไง
คือเขามาในวันนี้มาสร้างความฮาความสนุกให้กับเราผมว่าอย่ารอช้าเลยไปติดตามกับเขาเลยดีกว่าใน
สะบัดมุกกระตุกตำห้า
สบัดมุกกระตุกต่อมฮา
สวัสดีครับผมณชาติจะชวนมาสะบัดมุกกระตุกต่อมฮายามบ่ายแบบนี้นะครับไปชมคลิปความน่ารักของคุณพ่อบ้านกับการเอาใจคุณภรรยาครับ
แม่พ่อบ้านแม่บ้านเขารักกันขนาดนี้เลยครับคุณพ่อบ้านนี่ก็ทันสมัยมากป้อนมันฝรั่งแบบไม่ต้องใช้มือเสียด้วยส่วนแม่บ้านก็ไฮเทคไม่แพ้กันติดโทรศัพท์มือถือไว้ในหมวกกันน็อกแต่เดี๋ยวก่อนครับนั่นนั่นนั่นคลิปคุณพ่อบ้านกำลังนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนนี่ครับ อ้าวแล้วไงครับนี่รอบนี้จะได้ไปไหมอาจื้ยอาจื้ยนี่มันเล่นว่าวชวนดื่มมีข้อความว่าไปกินเหล้ากันลูกพี่ พ่อบ้านยิ้มกิ่มออกมาทันทีเลยครับแบบนี้โอ้โหก็ต้องมาดูว่าจะได้ออกไปหรือเปล่า ดูหน้าพ่อบ้านแล้วไปดูหน้าแม่บ้านกันบ้างสิครับ แหมต่างอารมณ์กันเหลือเกินโอ้โหแม่บ้านเขารู้ทันครับแบบนี้งานนี้นะครับจะออกไปกินเหล้ากับเพื่อนแน่นอน มันฝรั่งทอดที่อยู่เต็มจานเอากินเองให้หมดไปเลยจะได้ออกไปตอนนี้ อ้าวไปยังไม่ได้อีกครับแม่บ้านจะกินอีกขัดใจไม่ได้แน่นอนโอ้ยเป็นพ่อบ้านนี่มันแสนยากลำบากเหลือเกินครับ แม่บ้านเขาจะกินอีกก็ต้องไปทำมาให้อีกแล้วครับทอดอีกทอดอีกทอดเถอะครับเพื่ออนาคต เอาละครับนี่เป็นขั้นตอนการหลุดพ้นของคุณพ่อบ้านมาดูว่าจะทำอะไรต่อนี่ลงมือประดิษฐ์ทุ่มทุนสร้างกันแบบนี้เลยครับประกอบแล้วเอาทดลองดึงเอาเฮ้ยมือเกาหลังได้ฮ่าฮ่า มันต้องทำกันถึงขนาดนี้เพื่อหนีไปให้ได้ เดี๋ยวผัวเกาหลังให้ผัวเกาหลังอยู่จ้าผัวเกาหลังอยู่จ้า โอ้ยเล่นใช้มือปลอมเกาหลังแบบนี้แม่บ้านเขารู้แล้วล่ะครับ
เล่นป้อนมันฝรั่งแถมโปรโมชั่นเกาหลังให้แบบนี้หวังว่าคุณภรรยาคงไม่จัดหนักนะครับดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
ชอบชอบชอบสะบัดมุกกระตุกต่อมฮากันจริงๆแต่
ไม่พาไปหาหมอ
<laughs> แต่ว่าดิฉันว่าหมอคงว่างงานใช้ได้อยู่นะ
เหรอ ใช่
ถูกใจอยู่นะ